สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ วง Cosmic Girls หรือว่าอูจูซึนยอนั่นเองนะครับที่ในตอนนี้นั้นเนี่ยเธอได้ถูกชาวเนติเซนเกาหลีพูดถึงหลังจากที่รายการ Queendom ซีซั่นที่ 2 ได้ออกอากาศไป และก็ดูเหมือนว่าชาวเนติเซนเกาหลีนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสาวๆอูจูซึนยอนะครับและได้มีการมาพูดคุยกันว่าสาวๆอูจูซึนยอนั้นมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปสำหรับอูจูซึนยอนั้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เข้าแข่งขันในรายการ Queendom ซีซั่นที่ 2 และสาวๆอูจูซึนยอเองเนี่ยก็ได้รับการสนใจเป็นอย่างมากเลยแถมแฟนๆรายการนั้นเนี่ยก็ยังจับตามองนะครับว่า Cosmic Girl หรือว่าอูจูซึนยอนั้นเนี่ยจะมาทำโชว์เด็ดๆ จะมาโชว์ performance ปังๆ แล้วก็จะมาโชว์เสียงร้องแบบปังๆ ของพวกเธอกันในรายการนี้ยังไงกันบ้างสำหรับ EP แรกที่ปล่อยออกมานะครับ EP ที่ 0 ที่เป็นการเจอกันครั้งแรกของ 6 ทีมที่เข้าแข่งขัน ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยและก็มีช็อตต่างๆนะครับมีโมเมนต์มีซีนต่างๆ เกี่ยวกับสาวๆอูจูซุนยอเนี่ยให้หลายๆคนได้พูดถึงกันมากมายเลยนะครับและใน EP ที่ 1 เองนะครับที่เป็นการแข่งขันครั้งแรกเนี่ยถึงแม้ว่าอูจูซุนยอนั้นจะยังไม่ได้ขึ้นโชว์นะครับแต่ว่าก็ได้รับการพูดถึงไม่น้อยเลย เพราะว่าพวกเธอนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่แฟนๆนั้นอยากให้เข้าแข่งขันในรายการ Queendom Season 2 นี้มากๆเลย แต่ว่ามีอีกหนึ่งเรื่องนะครับนอกจากเรื่องราวความสามารถของพวกเธอที่แฟนๆนั้นเนี่ยพูดถึงแล้วก็คาดหวังจะได้ดูในรายการ อีกเรื่องหนึ่งที่ชาวเน็ตแล้วก็แฟนๆรายการบางส่วนนะครับจับสังเกตเห็นได้ แล้วก็นำมาพูดคุยกันนั่นก็คือเรื่องราวของความสวยของสมาชิกจากอูจูซุนยอบางคนนะครับที่ดูเหมือนว่าใบหน้าของเธอความสวยของพวกเธอนั้นเนี่ยจะมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปหลังจากที่จะเข้าร่วมรายการครั้งนี้นะครับซึ่งในตอนแรกนั้นเนี่ยแฟนๆก็ได้สังเกตเห็นครั้งแรกจากการขึ้น V Live นะครับของสมาชิกในวงอย่าง Dayoung นั่นเองแฟนๆนั้นเนี่ยก็เริ่มสังเกตว่า Dayoung นั้นเธอมีความสวยที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจมากนักนะครับแต่ว่าพอเข้าแข่งขันในรายการ Queendom ซีซั่นที่ 2 นี้ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าการแต่งตัวต่างๆเนี่ยสาวๆแต่ละคนนั้นเนี่ยดูสวยขึ้นมากๆเลย และทันทีที่รายการ Queendom ซีซั่นที่ 2 นั้นได้ออกอากาศไปนะครับชาวเน็ตนั้นเนี่ยก็ได้มีการตั้งข้อสังเกตแล้วก็ออกมาพูดคุยกันทันทีเลย เกี่ยวกับใบหน้าแล้วก็ความสวยของสมาชิกในวงอย่างซอนอา Dayoung แล้วก็ Yeonjung นะครับซึ่งทั้ง 3 สมาชิกนี้นะครับก็เป็นคนที่ชาวเน็ตนั้นบอกว่าพวกเธอนั้นดูสวยขึ้นมากๆเลยในรายการ Queendom และดูเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างบนใบหน้าของพวกเธอนั้นที่ดูเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม อย่างคอมเมนต์ของชาวเน็ตคนนี้นะครับก็ได้มีการบอกเอาไว้ว่าซอนอานั้นเธอดูสวยขึ้นหรือเปล่า หน้าตาเธอดูหวานขึ้น ช่วงคางของเธอก็ดูเปลี่ยนไปจากเดิมมากๆ แต่ฉันว่าเธอสวยขึ้นมากๆเลยนะ อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้มีการบอกถึง Yeonjung เอาไว้ว่า Yeonjung นั้นสวยขึ้นมากจริง ๆ ฉันจำแทบไม่ได้เลย ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าเธอไปทำอะไรมา แต่เธอสวยขึ้นจริง ๆ และฉันชอบเธอกับใบหน้าแบบนี้ม มากๆ อีกหนึ่งคอมเมนต์ถึง Yeonjung นะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่า Yeonjung หน้าหวานขึ้นมากๆเลย ฉันอยากเห็นแล้วว่าถ้าเธอขึ้นแสดง performance กับใบหน้าที่สวยงามขึ้นขนาดนี้ เธอนั้นจะได้รับความสนใจจากแฟนรายการและแฟนคลับของเธอมากขึ้นหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเลยฉันคิดว่าเธอนั้นสวยขึ้นมากจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปนะครับก็ได้พูดถึง Yeonjung เอาไว้เช่นกันเธอได้มีการบอกเอาไว้ว่า Yeonjung ให้ตายเถอะเธอคือ visual คนใหม่เลย สวยขึ้นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าหรือว่าการแต่งตัว แต่รูปหน้าของเธอนั้นดูสวยขึ้นจริงๆ ฉันชอบใบหน้าเธอแบบนี้มากๆ หลังจากนี้ไปขออย่าเพิ่มเติมอะไรเลยนะ แบบนี้มันลงตัวสุดๆแล้ว อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้พูดถึง Dayoung เอาไว้ว่า ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าสมาชิกคนอื่นๆในวงนั้นได้มีการทำอะไรเพิ่มเติมมาหรือเปล่า แต่ Dayoung นั้นดูเปลี่ยนไปจริงๆ เธอดูสวยขึ้นและก็ดูหวานละมุนขึ้น อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับได้บอกเอาไว้ว่า หรือว่าพวกเธอไปทำศัลยกรรมเพิ่มเติมอะไรมาหรือเปล่า มันดูมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดจริงๆ และฉันคิดว่ามันเป็นการทำที่ดีมากเลยนะ พวกเธอดูสวยขึ้น และถ้าหากว่าพวกเธอได้รับความสนใจมากขึ้นมันก็เป็นเรื่องที่ดี และฉันคิดว่าการทำศัลยกรรมนั้นไม่ผิดเลย ถ้าหากว่ามันทำให้ดีขึ้นได้ คอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ได้บอกเอาไว้เช่นกันว่ามันเป็นการแต่งหน้าของสาวๆหรือเปล่า ที่เปลี่ยนการแต่งหน้าจากเดิม ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าสไตลิสต์การแต่งตัวต่างๆ รวมไปถึงการจัดแสงสีในรายการมันก็อาจจะทำให้ใบหน้าของเธอนั้นดูเปลี่ยนแปลงไป แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมไปมากมายเลย เพราะว่าพวกเธอนั้นสวยกันอยู่แล้ว ฉันคิดว่าอาจจะเป็นเพราะการแต่งหน้าที่มีการเปลี่ยนแนวการแต่งหน้ามากกว่า แต่ว่านอกจากจะมีแฟนๆนะครับที่เข้ามาชื่นชมความสวยความ visual ของสาวๆที่ดูเปลี่ยนไปจากเดิมเนี่ย แต่ว่าก็ยังมีชาวเน็ตบางส่วนนะครับที่ออกมาพูดเช่นกันว่าพวกเธอนั้นเนี่ยมีใบหน้าที่เปลี่ยนไปเพราะศัลยกรรม บางคนก็บอกว่าจมูกของพวกเธอทุกคนนั้นดูเหมือนกันมากๆ ทั้งวงเลยที่มีใบหน้าที่คล้ายกันจนแทบจะแยกไม่ออก บางคนก็บอกว่าพวกเธอนั้นเนี่ยมัวแต่ทำศัลยกรรมมากเกินไป จนลืมที่จะทำงานเพลงทำงานวงนะครับ และก็ยังมีคอมเมนต์ประมาณว่าพวกเธอนั้นถึงแม้ว่าจะดูสวยขึ้นก็ตาม แต่มันก็เป็นการสวยขึ้นเพราะศัลยกรรมอยู่ดี ซึ่งคอมเมนต์เหล่านี้นะครับก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนที่ออกมาพูดถึงกันหลังจากที่มีเรื่องราวนี้เกิดขึ้นมานะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงก็ตามนะครับการศัลยกรรมเนี่ยเราคิดว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดอะไรเลยนะครับถ้าหากว่าทำแล้วเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นทำให้เราเนี่ยมีใบหน้าที่สวยงามขึ้น แล้วก็สามารถทำงานได้ในวงการบันเทิงนะครับมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องราวที่ผิดอะไรเลย และสาวๆนะถ้าหากว่าแต่ละคนได้ทำศัลยกรรมเพิ่มเติมบางส่วนมาจริงเนี่ยก็อาจจะเป็นการทำเพิ่มเติมในบางส่วนที่เล็กน้อยมากๆนะครับเพราะว่าใบหน้าของแต่ละคนนั้นเนี่ยก็ยังมีเค้าโครงเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมายขนาดนั้น อาจจะเพราะว่าการแต่งหน้าแล้วก็การแต่งตัวการจัดแสงสีต่างๆในรายการด้วยที่อาจจะทำให้ดูเปลี่ยนแปลงไปบ้างในบางมุมนะครับสำหรับอูจูซึนยอนในตอนนี้นะครับแฟนๆก็ออกมาชื่นชมในความสวยของพวกเธอที่มีเพิ่มขึ้นกว่าเดิม และมันก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะครับที่พวกเธอนั้นเนี่ยมีการพัฒนาขึ้น ดังนั้นเนี่ยการทำศัลยกรรมไม่ได้มีอะไรที่ผิดไปเลยนะครับและในยุคนี้เองเนี่ยการทำศัลยกรรมก็เป็นเรื่องที่ปกติมากๆแล้ว เราก็หวังว่าแฟนคลับหรือว่าชาวเน็ตบางส่วนที่ออกมาพูดหรือว่าออกมาตอกย้ำสาวๆเนี่ยจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวของการทำศัลยกรรม แล้วก็เปิดโลกเนี่ยให้กว้างมากขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของอูจูซุนยอหรือว่าได้ติดตามรายการ Queendom ซีซั่น 2 นี้ รู้สึกยังไงมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้บ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้บ้างเนี่ยก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับหรือว่าใครได้คิดว่าสาวๆเนี่ยมีใบหน้าที่เปลี่ยนไปหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมายขนาดไหนก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับทุกคนแต่ขอร้องเลยนะครับว่าการศัลยกรรมเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดเลยถ้าหากว่ามันไม่ได้ไปทำร้ายใครหรือว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ร้ายแรงเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะนำมาพูดให้มันเป็นเรื่องตลกหรือว่านำมาเบียดเบียนคนอื่นนะครับเพราะเรื่องศัลยกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องความชอบส่วนบุคคลมันเป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนนะครับคนใครที่อยากทำเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำนะครับดังนั้นเนี่ยก็ควรเคารพสิทธิของแต่ละคนกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะเนี่ยอมก k-pop ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องอมก k-pop ของเราไว้ด้วยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ